เหมือนพะแนงเลยอ่ะ อันนี้เป็นมาม่าโอเครสพะแนงเนื้อนะฮะเพื่อนๆนี่ผมก็ใส่น้ำพวกเนื้อเปื่อย ของคุณหวานใจ เนี่ยเนื้อเปื่อย แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อด้วยนะฮะ เนี่ยเรามาชิมก่อนที่ผมชิมน้ำแล้วเอาเลยเอาเรื่องเลย อันนี้คือแกะแล้วก็เทพวกเครื่องปรุงเครื่องอะไรใส่เลยนะเครื่องปรุงเขาหอมนะฮะหอมมากๆเลย เป็นมาม่าโอเครสเอ่อพะแนงเนื้อนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้น ขึ้นให้ดูนะซองซองนี้ เอาดิ อืม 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 เหมือนอ่ะ อืม เอาเรื่องเลย อารมณ์เดียวกับเหมือนพวกไอ้เมื่อก่อนที่เขามีอ่ะมาม่ารสข้าวซอยอ่ะ อร่อยเหมือนกันเลยตอนนี้พะแนงเลยโอ้โหหอมอ่ะหอมเครื่องแกงอ่ะ หอมพริกแกงพะแนงเลยเนี่ย ไปฮะ เนี่ยเส้นแบบกลม หนาๆใหญ่ๆหน่อย เป็นคู่เนื้อเปื่อย อือหือ เนื้อเปื่อยคุณหวานใจนะไปฮะ อือหือ สุดฟิน ไปดิฮะ อืมกินกับเนื้อเปื่อยโคตรเข้าเลย อืม ให้ผมซื้อที่เซเว่นนะ สิบห้าบาท ซื้อพร้อมกับรส ซอสไอทาโกยากิของน้องนาราที่กินไปเมื่อคลิปที่แล้วไปฮะ อืม อืม ชิ้นแฝด ชิ้นแฝด อืม อืมหมดแล้ว อืม อืมอร่อย โดยรวมผมให้ผ่านอร่อยดี อร่อย บ๊ายบาย